ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดำดิ่งในประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังรวมถึงในแวดวงการทหารทั่วโลกด้วย เราจะมาพูดถึงระบบขีปนาวุธของประเทศไทย รีวิวเชิงลึกวิเคราะห์สมรรถนะศักยภาพ และพูดถึงเรื่องราคาที่หลายคนอาจมองข้าม แต่จริงๆ แล้วเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการทำความเข้าใจว่าการพัฒนาแสนยานุภาพนั้นมีผลจริงอย่างไรบ้าง ประเทศไทยได้มีการพัฒนากองทัพอย่างต่อเนื่องตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมา และระบบขีปนาวุธก็ได้กลายมาเป็นหัวใจหลักในการเสริมกำลัง เมื่อพูดถึงประเทศไทยหลายคนมักจะนึกถึงการท่องเที่ยว ชายหาดที่สวยงามวัฒนธรรมที่แข็งแรงแต่เบื้องหลังประเทศได้มีการเสริมสร้างกำลังทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะระบบขีปนาวุธทั้งการพัฒนาเองการร่วมมือผลิตและการจัดหาจากต่างประเทศสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเพื่อแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเพื่อสร้างสมดุลด้านความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความไม่สงบตามแนวชายแดนพม่า รวมถึงประเด็นการแข่งขันทางทะเลในทะเลจีนใต้ และความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้าน หากมองในรายละเอียดระบบขีปนาวุธของไทยที่ใช้ในปัจจุบันมีหลายประเภท กองทัพบกไทยได้ลงทุนในขีปนาวุธพื้นสู่พื้นและระบบจรวดหลายลำกล้อง เช่นเดียวกับกองทัพเรือไทยที่เน้นไปที่ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ยกตัวอย่างเช่นการจัดหาจรวดหลายลำกล้อง ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี จากประเทศจีนเมื่อหลายปีก่อนซึ่งมีพิสัยยิงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แต่ปัจจุบันระบบรุ่นใหม่สามารถทำระยะยิงได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตรขึ้นไปและยังมีความแม่นยำที่สูงกว่ามาก ในด้านสมรรถนะสิ่งสำคัญที่ต้องมองไม่ใช่เพียงระยะยิง แต่รวมถึงความแม่นยำความคล่องตัวและความเร็วในการบรรจุซ้ำสำหรับกองทัพบกไทยความคล่องตัวถือว่าสำคัญมากเนื่องจากภูมิประเทศมีทั้งป่าเขา ชายแดนที่ยาวและชายฝั่งทะเลระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีการประเมินและทดสอบแล้วในไทยนั้นใช้การนำวิถีด้วย จี พี เอส ทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนอยู่เพียงหลักสิบเมตร แทนที่จะเป็นหลักร้อยเมตรเหมือนระบบรุ่นเก่า ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุดได้อย่างแม่นยำและลดความเสียหายรอบข้าง ด้านกองทัพเรือไทยนั้นได้เน้นไปที่ขีปนาวุธต่อต้านเรือ โดยเริ่มจากขีปนาวุธ Harpoon ของสหรัฐอเมริกา และต่อมามีการจัดหาขีปนาวุธ C-802 ของจีน ขีปนาวุธ Harpoon มีพิสัยราว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ส่วน C-802 มีพิสัยใกล้เคียงกันแต่ใช้ระบบนำวิถีที่แตกต่างกัน ขีปนาวุธเหล่านี้มีความสำคัญต่อไทยอย่างมาก เพราะประเทศต้องปกป้องเส้นทางการค้าทางทะเลและยับยั้งการรุกรานจากทางทะเล ด้านสมรรถนะขีปนาวุธเหล่านี้มีความเร็วระดับต่ำกว่าเสียง แต่บินเลียบผิวน้ำทำให้ตรวจจับและสกัดกั้นได้ยาก ในด้านการป้องกันทางอากาศไทยได้จัดหาขีปนาวุธ เค เอส หนึ่ง เอ จากจีนเพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศ แม้ว่าจะไม่ทันสมัยเท่าระบบปาทริออตของสหรัฐอเมริกาแต่ก็ถือว่ามีความคุ้มค่าในด้านราคาและยังสามารถป้องกันภัยในระยะกลางได้ดี ไทยยังมีแผนที่จะอัปเกรดระบบป้องกันภัยทางอากาศในอนาคตให้มีความล้ำสมัยยิ่งขึ้น โดยเน้นการผสานการทำงานกับเรดาร์ที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง ในด้านการทดสอบและการใช้งานจริง ไทยได้เข้าร่วมการฝึกร่วมกับพันธมิตรหลายครั้ง ซึ่งได้มีการเคลื่อนย้ายหน่วยยิงจรวดและขีปนาวุธต่อต้านเรือเพื่อแสดงศักยภาพ รายงานระบุว่าไทยสามารถแสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบที่สูง รวมถึงความแม่นยำในการยิงโดยเฉพาะระบบจรวดนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในรัศมีความคลาดเคลื่อนเพียง ห้าสิบ เมตร ซึ่งถือว่าก้าวหน้าอย่างมากเมื่อเทียบกับจรวดไม่ได้นำวิถีรุ่นเก่า ประเด็นอีกด้านที่น่าสนใจคือความสนใจของไทยในขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธประเภทนี้สามารถบินต่ำและใช้เส้นทางบินซับซ้อน ทำให้ป้องกันได้ยากหากไทยสามารถจัดหาขีปนาวุธร่อนเพื่อติดตั้งจริง จะทำให้ศักยภาพในการโจมตีระยะไกลเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เมื่อพูดถึงราคาและงบประมาณระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่สิ่งที่ราคาถูก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับงบกลาโหมที่มีจำกัด ตัวอย่างเช่นระบบ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี จากจีนมีต้นทุนถูกกว่าระบบที่ผลิตโดยชาติตะวันตกมาก โดยราคาชุดหนึ่งอยู่ในหลักหลายสิบล้านดอลลาร์ ขณะที่ระบบตะวันตกอาจมีราคาสูงกว่านี้ถึง สอง หรือ สาม เท่า ขีปนาวุธ Harpoon หนึ่งลูกมีราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ C-802 ของจีนนั้นมีราคาถูกกว่ามากประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก อย่างไรก็ตามราคาที่ถูกกว่าไม่ได้หมายความว่าสมรรถนะด้อยกว่า เพราะ C-802 ถือเป็นระบบที่หลายประเทศยังคงใช้งานอยู่และมีประสิทธิภาพดี นอกจากนี้ต้นทุนการบำรุงรักษาก็เป็นเรื่องสำคัญ ประเทศไทยเคยประสบปัญหากับระบบตะวันตกอย่าง Harpoon เพราะมีข้อจำกัดทางการเมืองและอะไหล่ จึงหันมาพึ่งระบบของจีนที่ซ่อมบำรุงได้ง่ายและราคาถูกกว่า โดยสรุปแล้วหากพิจารณาทั้งด้านราคาและสมรรถนะ ประเทศไทยได้เลือกเส้นทางสายกลาง โดยผสมผสานทั้งระบบจากตะวันตกและจากจีนเข้าด้วยกัน ทำให้ได้สมดุลระหว่างศักยภาพและความคุ้มค่า ซึ่งช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือและยังคงอยู่ในกรอบงบประมาณที่จัดการได้ ในมิติยุทธศาสตร์ประเทศไทยไม่ได้มุ่งหวังที่จะเป็นประเทศที่มีกองทัพแกร่งที่สุดในภูมิภาค แต่เป้าหมายคือการสร้างระบบป้องกันที่เพียงพอและคุ้มค่าเพื่อตอบสนองความต้องการด้านความมั่นคงของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความไม่สงบตามแนวชายแดนกับพม่า หรือการแข่งขันทางทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่าไทยจะพิจารณาจัดหาขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลขึ้น เช่นขีปนาวุธร่อนจากรัสเซียหรืออินเดีย เช่นบรามอส ซึ่งราคาสูงถึง สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกแต่ก็จะยกระดับศักยภาพการโจมตีของไทยไปอีกขั้น เมื่อมองภาพรวมระบบขีปนาวุธของประเทศไทยในปัจจุบันถือว่าได้สร้างความน่าเชื่อถือและความพร้อมในการป้องกันตนเอง ทั้งในด้านสมรรถนะการจัดการงบประมาณและการวางยุทธศาสตร์เพื่ออนาคต แม้ว่าจะยังไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตระบบขั้นสูงด้วยตนเอง แต่การผสมผสานเทคโนโลยีจากหลายแหล่ง และการเริ่มพัฒนาภายในประเทศทำให้ไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในเส้นทางการป้องกันประเทศ และนี่ก็คือการเจาะลึกในระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งในด้านสมรรถนะการใช้งานจริงและราคาที่หลายคนไม่ค่อยได้พูดถึง หากคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมติดตามเพราะเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการวิเคราะห์กลยุทธ์อีกมากมายที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อไป